บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ค่ะ ก็จะได้มีจำนวนของคนที่จะเข้าสู่สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้เพิ่มมากขึ้น ก็จะได้มีการทบทวน
คือ ใช่คือ
มกราคมใช่ไหมคะพี่โต้ง
ใช่ครับมกราครับคือเราก็พยายามจะให้ได้ถ้วนหน้าสำหรับคนที่ถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางอย่างการลงสวัสดิการแห่งรัฐรอบที่แล้วเนี่ยเขาบอกบางคนมีนาเป็นสิบไร่เลย
ค่ะ
ก็ก็ยังได้คือคือมีคนจำนวนมากที่เป็นกลุ่มเปราะบางจริงแต่ก็มีคนอีกจำนวนหนึ่งที่พอเวลามีสิทธิ์แบบเนี้ยก็อยากจะเปราะบางนะครับเราก็เราก็ต้องมาทบทวนสิทธิ์เหล่านั้น
ค่ะ แต่ยืนยันได้ใช่ไหมคะว่าสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะมีการทบทวนอีกครั้งในช่วงเดือนมกราคมแน่
ครับ มีแน่นอน
เตรียมความพร้อมค่ะคุณผู้ชมเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ พี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ในส่วนของใครที่รอการลงทะเบียนทำบัตรคนจนรอบใหม่ สามารถเปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนได้รอความชัดเจนจากทางกระทรวงการคลัง แต่มีการยืนยันออกมาแล้วนะคะว่าโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในส่วนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์เดิมอยู่แล้วไม่ต้องลงทะเบียน แต่จะได้รับสิทธิ์ในการคัดกรอง และเติมเงินแบบจุกๆ โดยไม่สะดุดเลยค่ะ ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม และนอกจากนี้ค่ะของขวัญส่งท้ายปีสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รับแบบไหนรับอย่างไรได้รับสิทธิ์กันทั่วหน้าแน่นอน เดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าเราเรียกว่าบัตรคนจนนะคะต้องบอกว่าในส่วนของโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่สองกำลังจะเปิดให้ลงทะเบียนเร็วๆนี้รอความชัดเจนจากทางกระทรวงการคลังแต่สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่สามารถเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสได้ท่านไม่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาไว้บนมือถือนะคะอย่างไรก็ตามการเติมเงินจะเติมเงินให้อีกหนึ่งครั้งส่งท้ายปีเป็นของขวัญปีใหม่นั่นก็คือในวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะแบ่งให้เป็นเดือนละ แปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะรวมของเดิมสำหรับวงเงินรูดซื้อสินค้าอยู่แล้ว สามร้อย บาทรวมจ่ายต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทใช้จ่ายครั้งเดียวเลยก็ได้รูดซื้อสินค้าเลยก็ได้เป็นวงเงินซื้อสินค้าผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนได้เลยค่ะส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือความคืบหน้าในการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แน่นอนค่ะพี่น้องประชาชนในส่วนของการรับสิทธิ์เดิมอยู่แล้ว สิบสี่ ล้านคนนี้ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะโดยทางกระทรวงการคลังเขาจะนำรายชื่อไปคัดกรองคุณสมบัติหลักเกณฑ์รายได้ทั้งหมดถ้าหากท่านได้รับสิทธิ์ก็ใช้จ่ายได้เลยไม่มีสะดุดนั่นเองค่ะส่วนพี่น้องประชาชนนะคะถ้าหากไม่ได้รับสิทธิ์ก็ถือว่าโดนตัดสิทธิ์ในส่วนของการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ออกไปเลยสำหรับรายเก่านะคะเพราะฉะนั้นการลงทะเบียนรอบใหม่จะเกิดขึ้นค่ะคาดการณ์นะคะใช้คำว่าคาดการณ์นะเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า โดยจะมีการปรับเปลี่ยนคุณสมบัติ ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์มากขึ้นนะคะ ส่วนหลักเกณฑ์ต้องรอทางกระทรวงการคลังแจ้งออกมาอีกครั้งหนึ่ง ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับการลงทะเบียนล่าสุดค่ะ ยังไม่มีการเปิดลงทะเบียนณตอนนี้ แต่มีข่าวประชาสัมพันธ์ออกมาแล้วว่าจะเปิดลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์นะคะ ประมาณเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์กำหนดการคาดว่าจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้มีรายได้น้อย คนจนจริงๆเข้าสู่ระบบนั่นเองค่ะ สาเหตุที่ทางกระทรวงการคลังเลื่อนออกไปนะคะ เพราะว่าอยู่ระหว่างการทบทวนเงื่อนไขหลักเกณฑ์คุณสมบัติ และก็จะเปิดหลักเกณฑ์เงื่อนไขคุณสมบัติให้ทราบอีกครั้งหนึ่งเร็วๆนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นการลงทะเบียนรอบใหม่นะคะ จะมีเกณฑ์คุณสมบัติที่แตกต่างจากเดิม โดยจะมีการประกาศ แล้วก็แจ้งให้กับพี่น้องประชาชนทราบอีกครั้งหนึ่ง แต่คุณสมบัติเดิมสำหรับมีการอ้างอิงข้อมูลข่าวสารณปัจจุบันนี้ก็คือ หนึ่ง ท่านต้องมีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป รายได้ต่อเดือนไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อบุคคลหรือว่าครัวเรือนนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ทรัพย์สินทางการเงินไม่ว่าจะเป็นเงินฝากสลากพันธบัตรรวมกันแล้วไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคน แล้วก็ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ที่ทางกระทรวงการคลังเขากำหนด ไม่มีบัตรเครดิต แล้วก็ไม่มีวงเงินในการกู้ซื้อบ้านนะคะ เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาท หรือว่าซื้อรถยนต์ไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทค่ะ ซึ่งรายละเอียดต่างๆ รอติดตามความคืบหน้าจากทางกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่ง แต่แน่นอนค่ะ ในส่วนของท่านโฆษกรัฐบาลนะคะ คุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติก็ยืนยันว่าลงทะเบียนทำบัตรคนจนรอบสองนี้มาแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
จากว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย น่าจะเป็นเดือนมกราคมเนี่ยจะมีการทบทวนสิทธิ์ใหม่
ในเดือนมกราคมจะมีการทบทวนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ตอนนี้หลักเกณฑ์คุณสมบัติอะไรต่างๆ
ใช่
เริ่มจะมีออกมาบ้างหรือยังในในวงประชุมนะคะ
ยังครับแต่ว่าแต่ว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยให้นโยบายไป นะครับว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยตอนนี้ไม่ไม่ได้มีการทบทวนสิทธิ์มาสามปีแล้ว นะครับแล้วบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมันถูกตั้งขึ้นมาเนี่ยบนสมมติฐานเนาะ
ค่ะ
ว่าบัตรเนี่ยควรจะได้รับกับกลุ่มเปราะบาง
ค่ะ
และวงเงินที่ใช้เนี่ยมันก็ไม่ได้สูง นะครับสามารถไปใช้กับอ่าจำของใช้จำเป็น
ค่ะ
ลักษณะของใช้ฟุ่มเฟือยเนี่ยคง คงไม่มีคงคงไม่เข้าข่ายแน่นอน นะครับส่วนมากคง
เป็นของใช้อุปโภคบริโภคอย่างนั้นนะคะ
ใช่ใช่ก็คงจะเป็นของใช้อุปโภคบริโภคจำเป็นเครื่องสำอางเครื่องสำอางอะไรแบบนี้คงคงไม่ได้เข้าข่าย นะครับดังนั้น
ค่ะแล้วมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไหมคะจากสามร้อยทุกๆเดือนอาจจะขยับมาอีกนิดนึงเช่นห้าร้อยบาทแบบนี้ค่ะ
คือเดิมทีเขาเคยได้ห้าร้อย แล้วเขาก็โดนลดลงมานะครับเมื่อประมาณสักปีสองปีที่แล้ว นะครับณวันนี้เนี่ยไม่ได้มียังไม่ได้มีเม็ดเงินที่จะที่จะมาเพิ่มให้แต่แต่มีแนวทางที่ จะทบทวนสิทธิ์สำหรับคนที่ไม่ควรได้จากรอบที่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์ไป
ค่ะ
คนที่ยังไม่ได้ก็น่าจะได้ลงทะเบียนเพิ่มนะครับ น่าจะเป็นเรื่องของปริมาณมากกว่า ปริมาณคนที่ได้มากกว่าตัวเม็ดเงินครับ
ค่ะ ก็จะได้มีจำนวนของคนที่จะเข้าสู่สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้เพิ่มมากขึ้น ก็จะได้มีการทบทวน
คือ ใช่คือ
มกราคมใช่ไหมคะพี่โต้ง
ใช่ครับมกราครับ คือจะมากขึ้นหรือลดลงเนี่ย มันต้องสะท้อนกับความเป็นจริงเนาะคือคือเราก็พยายามจะให้ได้ทั่วหน้าสำหรับคนที่ถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางนะ อย่างเช่นที่ที่เราได้รับฟังมาเนี่ยนะครับ อย่างการลงสวัสดิการแห่งรัฐรอบที่แล้วเนี่ยเขาบอกบางคนมีนาเป็นสิบไร่เลย
ค่ะ
ก็ก็ยังได้ คือคือมีคนจำนวนมากที่เป็นกลุ่มเปราะบางจริง แต่ก็มีคนอีกจำนวนหนึ่งที่พอเวลามีสิทธิ์แบบเนี้ยก็อยากจะเปราะบางนะครับ
ค่ะ
เราก็เราก็ต้องมาทบทวนสิทธิ์เหล่านั้นครับ
เรียกว่าจะมีการตรวจสอบกันเข้ม จะเปิดให้ลงทะเบียนจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ หรือจะต้องไปลงที่ไหนช่วงระยะเวลายังไงก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีข้อสรุปณวันนี้ แต่ยืนยันได้ใช่ไหมคะว่าสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะมีการทบทวนอีกครั้งในช่วงเดือนมกราคมแน่
มีแน่นอนแล้ว
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ